ครับคลิปนี้ผมอยู่หลังวัดสี่แยกเจริญพร หลังบริเวณหลังวัดที่เป็นสระน้ำนะครับ วัดสี่แยกเจริญพรขึ้นชื่อว่า มีเต่ามังกรของหลวงปู่หลิวนะครับหลังจากออกวัตถุมงคล เต่ามังกร ปรากฏว่า สาวกเลย หลวงปู่หลิวเต่า มาอยู่วัดบานตะไทยเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับหลวงพี่เทพนะครับว่า เต่ามาตอนไหนมาอย่างไรแล้วจะเอาไปไหน มีปัญหาเรื่องการเพาะการเลี้ยงการดูแลยังไง นี่นะครับเดี๋ยวเราจะคุยกับหลวงพี่เทพนะครับ ทุกวันทุกเช้าเราก็จะเจอหลวงพี่เทพไม่รู้เดี๋ยวนี้ไลฟ์สดหรือ โพสต์อะไรหรือเปล่านะครับเพื่อให้ เอฟ ซี ได้ติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับหลวงพี่เทพเรื่อง เต่ามาจากไหน แล้วจะทำอะไรกับเต่า แล้วทำไมคนถึงมาปล่อยเต่า เรื่องปล่อยเต่านี่นะครับ เราจะเห็นทุกวัดทุกท่าน้ำนะครับที่ที่มีริมแม่น้ำนะครับคนก็จะปล่อยเต่ากันบานตะไทยเดี๋ยวเราจะมาคุยกับหลวงพี่เทพกันนะครับว่า ใครมาปล่อยเต่าที่นี่แล้วมีปัญหาไหมเรื่องการปล่อยเต่า กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
วัตถุมงคลเต่ามังกรของหลวงปู่หลิวนี่ดังขนาดไหนครับ
ก็ ต้องเป็นแม้แต่ต่างประเทศอย่างสิงคโปร์อินโดมา อินโดมาเลก็ยัง แสวงหาอยากเข้าหากันอยู่และถือว่า
เป็นที่นิยม
เป็นที่นิยมของสาธุชนทั้งในประเทศและต่างประเทศ
แล้วเต่าเต่านี่มาตอนไหนครับ
เรา จำได้ว่า มาประมาณ พรรษาที่สี่
ครับ
ที่มาอยู่ที่นี่
ครับ
อาตมามาอยู่ที่นี่ประมาณปี ห้าห้าห้าหก
ครับ
ประมาณห้าหกมีคนเอาเต่ามาถวายสองตัว
มาปล่อย
มาปล่อยมาฝากเต่าไว้เลี้ยงไว้ทีว่างั้น
อ่าตัวใหญ่ไหมพระอาจารย์เป็นเต่านาหรือเต่า
เอ อ แล้วเห็นว่าเต่าเนี่ยทั้งสองตัว
ครับ
เออเอานั้นจะรับไว้ในโยมที่สนิทต่างๆ
เอาไว้สองตัวไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นภาระอะไร
แต่ เออไม่เป็นภาระอะไรเออเอาก็เลยเลี้ยงไว้
ครับ
ว่าเดี๋ยวหน่อยมีโอกาสถ้ามีสถานที่หรือว่าอะไรต่ออะไรเนี้ยเราค่อยเอาไปปล่อยให้คืนสู่ธรรมชาติก็ได้
ครับ
อ่าพอโยมให้มาแล้วอีกหน่อยมีธรรมชาติแล้วค่อยไปคืนหรือว่าไปปล่อยจากตามธรรมชาติต่างๆเหล่านี้
ครับ
แต่มันไม่ใช่ฝรั่งนี่พอคนมีมาเห็นก็เว้ยที่วัดมีเต่า เวลาไปเจอเต่าหรือว่าใครมีเต่าแล้วไม่อยากเลี้ยงต่อก็เอามาปล่อย
ตอนตอนแรกอยู่หน้ากุฏินู้น
อยู่หน้ากุฏิโน้นมีแค่สองตัวแล้วก็มาปล่อยคนละตัวสองตัวถ้าเข้าถ้าเข้าก็ได้ตัว
ครับ ครับ
พอถ้าเข้าหลายตัวปุ๊บเนี่ยมันเริ่มแน่นเราก็เริ่มขยับขยาย
อ่า
เพราะเคยเอาไปปล่อยตามธรรมชาติแล้วหรือว่ามันปล่อยผ่านคอกแล้ว เขาออกไปได้
ครับ
เอ่อส่วนหนึ่งชาวบ้านก็จับมาคืนวัดเหมือนเดิม ชาวบ้านไม่มีใจเมตตาก็จะจับมาคืนวัด
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือไปเจอก็บนท้องถนนที่รถขับแหละ
ครับ
เราก็เลยว่าเออในเมื่อเขา รอดตายมาจากต่างๆแล้วเนี่ยแล้วตอนหลังๆเนี่ยยอมมามาปล่อยเนี่ยส่วนมากก็จะบอกว่าเนี่ยเขาซื้อจากพวกเออที่เขากำลังจะเอาไปผัดเผ็ดเอาไปฆ่าเอาไปแกงกิน
อ่า
สงสารมันก็เลยขอซื้อเอามาแล้วก็เลยมาปล่อยวัด ไอ้จะไม่รับนี่ก็ไม่ใช่ที่ไอ้รับก็คือภาระแต่ถ้าเราไม่ช่วยเขาเขาได้เขารอดตายมาแล้วถ้ามาถึงวัดแล้วเราไม่ช่วยเขาเนี่ยไม่รับไว้ก็จะกระไรอยู่ก็เลยรับไว้
ละอาย
อ่าใช่
ละอายแก่ใจ
ตายกระจายเป็นมันฝ่ารอดตายมาแล้วก
ครับ
็เลยเอามาตอนนี้การเอามาเนี่ยพอมาอยู่รวมกันนะครับมาเท่าหลายๆตัวเนี่ย เต่าเนี่ยเป็นเต่าสายพันธุ์
เป็นเต่าดำ
เต่าดำตามท้องทุ่งนา
ครับ
ภาษาชาวบ้านจะเรียกไอ้เต่าพิราบ
อ่า
อ่าก็คือมัน
ครับ
มันกินไปถ่ายไปกินไปถ่ายไปเนี่ยเขาเรียกเต่า
ครับ
สายพันธุ์นี้ว่าเป็นเช่นนั้นนะ
ครับ
เป็นเต่านา เพราะฉะนั้นเวลาที่เอามาเลี้ยงเนี่ยสถานที่จะต้องล้าง
พระอาจารย์ ตัวตัวตัวใหญ่สุดเขาตัวขนาดไหนที่มาปล่อย
เนี่ยถ้าที่เห็นนี่แหละ
ครับเท่าที่เห็นเนี่ยตัวใหญ่
ใช่เออเนี่ยคือสายพันธุ์เนี้ย
มาไกลที่สุดมาจากไหน
เออไกลสุด
อยุธยาลึกเลยไกลกว่านั้น
ส่วนมากภาคพื้นแถวนี้เท่านั้นแหละเพราะว่าไกลสุดที่ต่อมาผมไม่รับผมบอกให้ไปปล่อยที่วัดที่อยู่ใกล้ๆอย่างหลายๆวัดที่ในประเทศไทยมีหลายวัดนะวัดม่วงวัดอะไรต่ออะไร
ครับ ที่เขามีบ่อเต่า
ทางอยุธยาทางอ่างทองอะไรต่ออะไร
ครับ
ก็มี
ครับ
เอ่อที่มาไกลๆที่ต่อว่าจะมาปล่อยอ่ะถ้าอยู่ไกลๆหรือว่าบอกว่าเออมันมีที่ไหนที่ใกล้ๆเอาไปปล่อยที่นั่นได้เลยไม่ต้องมาถึงที่นี่เพราะว่าที่นี่จริงๆเลยถ้ามีที่สถานที่ที่อยากปล่อยอ่ะ
ครับ ครับ
โดนร้องเรียนนะ
อ้าวฟังนะครับ
เคยโดนร้องเรียนนะว่าปล่อย
พระอาจารย์ทำไมถึงโดนร้องเรียน
สมัยตอนอยู่ฝั่งนู้นอ่ะเราก็เอารวมไว้ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราคิดว่า
ครับ
ใครจะไปคาดคิดแค่สิบปีเนี่ยจากเต่าแค่มีบ่อหนึ่งมีแค่ห้าหกตัว
อ่า ครับ
มีแค่ยี่สิบกว่าตัวจะมาเป็นสี่ห้าร้อยตัวแบบนี้
ครับ
เราก็เลยมาคิดว่า บ่อหนึ่งมีสี่ห้าตัวรวมแล้วยี่สิบกว่าตัว
ครับ
จนกระทั่งมาขึ้นมาเยอะๆเราก็เลยเริ่มที่อยากไปทำบ่อข้างในนู้นเพื่อย้ายเขาไปอยู่ตามธรรมชาติโดนร้องเรียนก็กรมปศุสัตว์กับกรมประมงเข้ามาเราก็บอกว่าเออถ้าวัดเลี้ยงไม่ดีหรือว่าคิดว่ามันแออัดแล้วก็เลี้ยงเขาทรมานก็สามารถเอาไปปล่อยธรรมชาติได้เลยนะ
ครับ ให้จับไปเลย
อ่าให้กลับไปได้เลย
เอารถขนมาวัดไม่ติดใจอะไร
มาค้นไปได้เลยไม่ติดใจอยากให้ไป
อ่า อ่า
เขาก็ถามว่าทำไมล่ะภาระ
อ่า
ยอมรู้ไหมว่าต้องถ่ายน้ำจ้างคนดูแลถ่ายน้ำให้เขา
ครับ
หาผักบุ้งให้เขา
ครับ
หาผักหาหญ้าหาผักบุ้งหาอาหารให้เขาเนี่ยเดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาท
อ่า
เราเนี่ยพยายามเอาแกอ่ะใครอาจจะมีกล้วยนะคนอาจจะมาป้อนกล้วยบ้างอะไรบ้างแต่ใช่
ที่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 ไปถวายหลวงปู่หลิวอะนะเต่าหลวงปู่
ได้เนื่องจากนั้นมาปุ๊บสุกมากๆเราจะมาป้อนเต่า
อ่า
เขาชอบกินกล้วยสุกมากเลย
ครับ
เราก็เลยเอาตรงเนี้ยเพื่อคนเลยแต่เราไม่ได้หวังว่าจะได้ตรงรายได้หมูตรงนี้มาจุนเจือแต่เราหวังว่าคนเนี้ยมาจะได้
ครับ
เมตตาเขาและป้อนกล้วยเขาอะไรเงี้ย
ครับ
มันเป็นความสุขที่ญาติโยมสามารถที่จะ ป้อนกล้วยเต่าอะไรเงี้ยให้เขาไปเป็นมุมหนึ่งที่มีความสุขกับการให้ทาน
ครับ เดี๋ยวก่อน กรมปศุสัตว์กับกรมประมงนี้ยกให้เขาเขาไม่เอาเลย
ไม่เอา
ทำไม
เขาบอกว่าเขาจะมาเอาแล้วเขาไม่มาอีกเลย
อะ
เขาบอกว่าจะมาแต่ว่าไม่มาอีกเลย
หมายถึงมามาตรวจสอบครั้งเดียวแล้วเราบอกว่าให้ให้ให้ขนรถให้เอารถมาขนเอาเลย
อ่า แต่ว่า คือเขาก็ไม่รู้จะไปไว้ที่ไหน
อ่า
ว่าเขาเองเขาไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนแต่ทางอุทยานบอกได้เลยว่าเต่าพวกนี้
ครับ
มันกินกันนอน จนเคยตัวแล้วเพราะฉะนั้น
อ่า
ต้องเอาไปอนุบาลให้มันหากินเป็นนะ
ครับ
เพราะว่าบางตัวนั้นอยู่มาเป็นสิบปีแล้วกินกันนอน
ครับ
กินจนมันหาตัวไม่เป็นแล้วเพราะฉะนั้นโยมสังเกตดูไหมกระดอนแต่ละตัวเนี่ยจะมีไขมันติดออกมาเลย
ครับ
มันกินกระดอนแล้วมันกินกล้วยอ่า
ครับ
มันจะหากินไม่เป็นแล้วเพราะฉะนั้นต้องเอาไปอนุบาลหน่อยหนึ่งเพื่อให้เขาหากินเป็นแล้วค่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ครับ
วัดเองก็อยากจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะแต่มันหาที่ไม่ได้เพราะแต่ละที่ที่ปล่อยเคยเอาไปปล่อยแล้วไม่กี่วันไม่ถึงเดือนก็จะย้อนกลับมาหาวัดอีกเดิมเพราะเขาก็จะคานเข้าหามนุษย์
หลวงพี่ ครับ อ่า อ่า
หรือคานหาเข้าหาคน
ครับ
คือส่วนหนึ่งก็คนก็เอาไปกินส่วนหนึ่งก็เอาเห็นเขาสงสารเขาก็เอามาคืนวัดอยู่อย่างเดิม
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของเต่าเยอะสี่ห้าร้อยตัว
เต่าเยอะ สี่ห้าร้อยตัว ระยะยาวแผนระยะยาวเดี๋ยวแผนระยะยาวพระอาจารย์ทำไงครับ
ระยะยาว เอ่อเรามีเอ่อดงไม้อยู่
ครับ
ทำล้อมรั้วให้เขา
ครับ
และเอาเขาไปอยู่อย่างธรรมชาติให้อยู่ในดงไม้โดยเฉพาะเน้นตัวเมีย
ครับ ครับ
เอ่อในนี้ตัวเมียกับตัวผู้ วิธีดูพูดถึงตอนนี้แล้ว ให้เก็บความรู้แต่ยัดยกนิดหนึ่งว่า
เต่าเต่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ดูยังไง
ใต้ท้อง
ครับ
นี่คือท้อง
อ่า
ถ้าพื้นเรียบเนี่ยตัวเมีย ถ้าเขาจะต้องออกไข่ได้
อ่า ครับ
มีไข่ได้
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวผู้เนี่ยใต้ท้องเขาจะต้องเว้า
โกง
โค้งเพราะธรรมชาติเนี่ย
อ่า
สร้างให้เขาขึ้นมาเนี่ยซึ่งผันได้เพราะฉะนั้น ท้องโค้งเนี่ยสามารถขึ้นไปทับตัวเมียได้
ครับ
จึงจะผสมพันธุ์ได้
อ๋อ
สาเหตุคือ เคยเห็นเต่าเนี่ยมันขึ้นกันเรารำคาญแล้วมันหล่นลงมาก็เลยมาดูอ๋อ
ผสมพันธุ์กันไหมอ๋อ
เออแล้วก็เลยที่ว่ามันมีเต่าตัวผู้เนี่ยเยอะเกินเนี่ยทับตัวเมียตาย
ครับ
เราก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมตัวเต่าตัวนี้ถึงตายเลยมาขอดูจับดูไอ้พื้นเรียบแต่เต่าที่เหลืออยู่เนี่ยพอค่ายดูปุ๊บไอ้ตัวที่มันหล่นลงมาหรืออะไรเงี้ยท้องมันเว้าทำให้เรารู้ว่าอ๋อ
อ่า
ตัวผู้ธรรมชาติเนี่ยโดนสร้างขึ้นมาให้ท้องเนี่ยเว้าเพื่อขึ้นทับตัวเมียได้
ครับ ครับ
ส่วนตัวเมียเนี่ยมันต้องมีฟักไข่และออกไข่ได้พื้นหลังพื้นท้องมันถึงเรียบ
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเอาอยู่เนี่ยตัวผู้ใหญ่เยอะกว่าตัวเมีย
ครับ
ตัวผู้ห้ามเกินกว่าไม่เกินสามสิบเปอร์เซ็นต์ของตัวเมียถ้าสิบตัวเนี่ยตัวผู้อย่าเกินสามตัวเพราะตัวผู้มันจะไปไล่ทับตัวเมียจนตัวเมียไม่ได้พักแล้วก็ตาย จริง จริงประสบการณ์ที่ผ่านมา
พระอาจารย์ไปมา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 ค้นพบตรงไหนว่าตัวผู้ทับตัวเมียตาย
นี่ ตัวเมียไม่ได้พักไงตัวผู้เยอะกว่า
นี่ ครับ ตัวผู้เยอะกว่า
เออใช่ไอตัวนี้ขึ้นเสร็จเรียบร้อยไอตัวนู้นขึ้นไอตัวนี้ขึ้นตัวเมียไม่ได้พักเลยตาย
ครับ
ผมก็ไม่รู้หรอกทีแรกอ่ะ มารู้จำร่างว่าอ๋อ ตัวเมียก็เป็นแบบนี้ตัวผู้ก็เป็นแบบนี้แล้วไอ้ที่เหลือนั้นคือตัวผู้หมดเลยมีตัวเมียไม่กี่ตัวงั้นไม่เล่าไอ้ตัวเมียตัวนี้มันถึงได้ตัวนู้นขึ้นตัวนี้ขึ้นเขาถึงได้ไม่ได้พักแล้วเขาถึงได้
ครับ
เสียชีวิต
พระอาจารย์แล้วแล้วมัน
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคัดไง
เราแช่ในน้ำนี่เขาออกไข่ไหม
ออกเขาจะไปอ้อมอยู่บนโน้น
ครับ
แล้วเราก็เอาไปฟักในทราย
อ่า
ให้กับด้านไปกำลังจะทำบ่ออยู่
ครับ
อีกหน่อยเราจะให้เขาไปอยู่นู่นในดงไม้
เป็นเรื่องเป็นราว
ตัวเมียเป็นอยู่ในดงไม้แล้วเขาฟักอย่างธรรมชาติ
อ่า
แล้วเราค่อยมาทำบ่ออนุบาล
ครับ
บ่ออนุบาลพอเราพอจะเข้าใจจากกรมประมงกรมประมงแล้วว่าเราควรจะอนุบาลเขาอย่างนี้เพื่อให้เขาโตขึ้นเคยอนุบาลอยู่โยม
ครับ ครับ
ตัวเมียนี่ออกเยอะมากเลยแล้วเราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเยอะมากเลย แต่ธรรมชาติมันโหดร้ายนะเราก็ต้องเข้าใจนะเพราะว่าตัวเงินตัวทอง
หลวงพี่เราเราไปปล่อยเราเราไปปล่อยที่ไหน
แถวๆนี้แหละ
อ่า
ตัวเงินตัวทองกันไปกินหมด
อ่า
จริง
เอ้ย
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองกินเต่าเพราะเต่าช้าด้วยเขามันกินได้
โอ้โหเรียบร้อยมัน
ครับ
มันกัดจนตายแล้วยังไงมันก็กินจนได้อะ
ครับ
แล้วทีนี้ตัวเงินตัวทองตัวใหญ่อย่างนั้นเลย เนี่ยตอนเนี้ย
ในในพื้น ตัวใหญ่มากอ่า
มดมดมันนะ
ครับ
อืมมดมัน ผมเรียกมันไอ้สมชื่อ
อ่า
อ่าเพราะเขาเรียกว่ามันเรียกสมชื่อ <laughs> นั่นแหละ
<laughs> ครับ
ผมก็เลย ว่าจะอนุบาลนะให้เขาโตขึ้นแล้วหาโอกาสที่จะได้อยู่แต่ก็ต้องทำใจนะธรรมชาติโหดร้ายเสมอ
อ่า
เพราะว่าเราพยายามที่จะดูแลแล้วก็ อนุบาลเขาหรือว่าอยากจะให้เขามีชีวิตรอดมากขนาดไหนแต่ก็ต้องทำใจ
พระอาจารย์ ใครเจอเต่านาอย่าจับมาปล่อยนะครับให้เขาอยู่กับคู่เขาที่นั่น
ถูก
ฟังไว้นะครับ
จริงแล้วเราเนี่ยอยากอยู่แต่ไอ้ที่เอามาเนี่ย
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะส่วนมากก็คือขอซื้อมาจากคนที่กำลังจะเอาไปฆ่า
ครับ อ๋อ เหมือนเขาไถ่ชีวิตโค
ถูก
อันนี้แต่เขาไถ่ชีวิตเต่า
เต่าใช่
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนมากก็คือขอซื้อจากคนที่เจอเต่าแล้วกำลังจะไปฆ่าไปแกงกินตามวิถีชาวบ้านอะไรเงี้ยต่างๆเหล่านี้ขอซื้อแล้วก็มาปล่อยวัดเราก็เห็นว่าเออเขารอดตายมาแล้วงั้นก็อนุบาลเลี้ยงกลับไปด้วยหวังว่าสักวันหนึ่งจะหาที่ให้เขาอยู่ได้อะไรได้
ครับ ครับ
ไม่ได้คิดว่าเราจะเอามาสร้างแฟรนไชส์หรือว่าสร้างเรตติ้งหรือว่าสร้าง
เรียก เรียกลูกค้าเรียกเรียกความศรัทธาญาติโยมไม่ใช่
อะไรอะไรเรียก ไม่ใช่ เพราะว่าเอามันคือภาระ
อยู่อยู่อยู่โยมดูคลิปนี้นะครับอย่าเอามาปล่อยนะครับอย่ามาทับผมทำคลิปให้ดูว่า หลวงพ่อต้องตอนนี้มีกี่ตัว
เอ่อหลังจากที่เราได้ไปปล่อย บ้างอะไรบ้างแล้วก็แบ่งให้ วัดต่างๆไปบ้างอะไรบ้างตอนนี้เหลือแค่สามร้อยกว่า
แบ่งวัดไปไหนแบ่งไปวัดวัดที่เราเลี้ยงเต่าเหรอ
ใช่
พักพวกกัน
คือ แต่ก่อนเรายังไม่ได้ทำบ่อนี้ไง
ครับ
มันเยอะเกินเราไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันก็ซ้อนกันแล้วมันก็ตัวผู้ที่มันเยอะเกินเนี่ยทับตัวเมียจนตัวเมียตายเราก็สงสารเขาเราก็เลยคัดพยายามคัดตัวผู้เนี่ยไปให้ยอมนะไปวัดนู้นวัดนั้นวัดนี้ที่เขาเลี้ยงอะเพื่อไปกระจายตัวผู้
ครับ ครับ
ออกไปให้มันน้อยลงเพื่อช่วยเหลือเขา
ครับ
ต่างๆเหล่านี้ตอนนี้เหลือสามร้อยกว่า แล้วก็เอ่อคือเราวางเนี้ย จะมีผู้ช่วยเราเอาไปเลี้ยงเองครั้งละตัวสองตัวมั่งอะไรมั่งเราก็ต้องทำใจ
อ่า ไม่มีใครจะไปช่วยเลี้ยงหรือชาวบ้านทั่วไป
ไม่ใช่ ผู้เขาหวังดีเขาเห็นว่ามันเยอะเกินไปเขาอาจจะช่วยเลี้ยงอะไรเงี้ย
อ๋อขโมย <laughs> ขโมยไป
นั่นแหละ ก็ไม่รู้จะทำไงเพราะว่าเราก็ช่วยเขาเต็มที่แล้วแต่ถ้าเป็นวิบากกรรมเขา
พระอาจารย์ มีมีมี ก็เป็นเต่าดำอย่างเดียวที่มาปล่อย
ก็จะมีเตา
สวยเต่านามีไหม
เตา หักเตาอะไรต่ออะไรก็มีเตาหักจะเอาไปไว้ฝั่งนู้นเพราะว่าฝั่งนู้นทำบ่อทรายไว้ค่อนข้างจะลึกให้เขาได้ขุดได้อะไรได้
ครับ
จริงๆเต่าต้องมีขี้เลน เป็นขี้เลน เต่ากินซากสัตว์นะ
อ่า
พวกเราเนี่ยไปบอกเขาว่าเต่าเต่ากินผักบุ้ง เต่ากินผักบุ้งจริงๆแล้วผักเนี่ยมันแค่ส่วนน้อยเต่ากินซากสัตว์กินกุ้งหอยปูปลาลูกกุ้งลูกกุ้งลูกหอยลูกปลาอะไรต่างๆเลยนะหรือว่าซากสัตว์ที่ตายต่างๆเหล่านี้เต่าก็จะหากินถ้ามันไม่มีพวกนี้ก็กินผักกินหญ้ากินนอ
อ่า
กงนออะไรต่างๆเหล่านี้กินผักอะไรต่างๆเงี้ยกินหญ้าต่างๆเหล่านี้เพื่อประทังชีวิตเขาเขาไม่ได้กินแต่ผักบุ้งอย่างเดียวจริงๆแล้วก็คือกินซากสัตว์
ครับ พระอาจารย์เคยเคยเอาเอาเศษปลามามาเลี้ยงไหม
กินสิ่งปฏิกูล โอ้โห โดยเฉพาะเนี่ยไปดูได้เลย
อ่า
ยิงเต่าญี่ปุ่นนี่นะ มันเห็นคนมาปุ๊บนี่วิ่งเข้าหาใส่เลยเพื่อขอ
อ่า เพื่อขอ
ขอเศษปลาเศษไก่เศษหมู
อ่า
กิน
ครับ
ไอ้พวกนี้เราก็ต้องให้กินแค่อาทิตย์ละครั้ง
มี มีมีญาติโยมติดติดอาหารเต่ามาฝากไหมถ้ามาวัด
ไม่มีอ่ะ
อ่า
จริงๆแล้วเราขอแค่ กล้วย หรือผักบุ้งอะไรเงี้ยแต่ผักบุ้ง
กล้วยน้ำว้าผักบุ้ง
โดยรวมแล้วอยากได้มากสุดคือกล้วยน้ำว้า
ครับ
เพราะกล้วยตาจะชอบกินมากและยางเหมือนครับปลอดสารพิษ
อ่า
แต่พวกนี้ถ้ามีสารพิษต่างๆที่มียาฆ่าแมลงปุ๊บเขาจะตาย
ครับ
เขาตายเรื่อยหลังจากยันยอมมาบางทีผักบุ้งหรืออะไรต่ออะไรที่เป็นขายตามท้องตลาดแล้วมีสารพิษเนี่ยเขากินเข้าไปแล้วเขาจะตาย
พระอาจารย์มีคนมาปล่อยเต่าแล้วโชคดีกลับไปมา
นี่
ฮะยังไง
เขาดี
เล่าให้ฟังนิดนึงครับพระอาจารย์
เขาก็เขาบอกเขาเห็นเลข
อ่า
เออเต่าก็คือเต่าทั่วไปละดวงของเขาจะถูกมั้งหรือว่าดวงของเขาจะมีโชคก็ไม่รู้แต่เขาบอกเขาเห็นเลข
อ่า อ่า
เออเออดีโชคดีโยมโยมก็แล้วกัน
อ่า
แต่ว่าบอกตรงแล้วไม่สนับสนุนเรื่องการพนันนะแต่ว่ามันเป็นโชคของเขาแต่ถามว่ามีไหมมี
อ่า ครับ ครับ
มีเขาบอกเขาเห็นเลขเขาบอกปล่อยแล้วก็เห็นเลข
อ่ะ พวกเต่ามีกัดกันไหมพระอาจารย์
ไม่กัดนอกจากขึ้นเอ่อเพื่อสืบพันธุ์มี
มี
มี
แย่งตัวเมียกันไหม
แย่งกับเมียมี
มี
เออแต่ไม่ถูกหรอกโยม
นะ
เปล่าพอเลี้ยงไปนะครับนะครับว่าขอเพียงแค่มีอะไรผ่านเข้ามาเนี่ยเนี่ยที่เจริญเนี่ยเนี่ยเชงเง้อเนี่ยเพื่อรอดูว่ามีกล้วยเปล่า
ครับ ครับ
ส่วนมากที่จะเง้อคอเนี่ยดูว่ามีคนมาเอากล้วยมาเปล่าถาเอากล้วยมาปุ๊บเขาจะวิ่งเข้าเดินเข้าหาเลยเพื่อให้ป้อนกล้วยให้เขา
ครั้บ ครับ ครับ
อยากกินกล้วยชอบกินกล้วย
อาจารย์อาจารย์สุขลักษณะที่ดูแลมันเราดูแลมันยังไงครับ
คือต้องพยายามถ่ายน้ำให้เขาบ่อยหน่อยหนึ่งแล้วเขาชอบอยู่น้ำ
น้ำสะอาด
แล้วใช่ น้ำสะอาด ธรรมดาแล้วเขาจะอยู่น้ำขี้เลนหรือน้ำสกปรกแต่ว่าเราอะเราเห็นแล้วเราก็เลยว่าเออและอย่างหนึ่งมีคนร้องเรียนว่าวัดปล่อยให้เขาอยู่น้ำน้ำสกปรกต่างๆวัดถ่ายวันละสองรอบเช้าเย็นคุณรู้ได้ไงแค่กลางวันเต้ามันเยอะมันก็ต้องกินไปขี้ไปมันก็จะต้องสกปรกอยู่แล้วมันก็ต้องมีกลิ่นอยู่แล้ว
ครับ อ่ะ อ่า
เช้าเย็นเราถ่ายทุกวัน
วันละสองรอบ
นี่ก็เลยกลายเป็นว่าต้องถ่ายสามรอบแล้วก็ต้องแบ่งเตาออกไปหลายๆที่เพื่อเนี่ยให้เตาผ่อนน้อยเพื่อจะได้ไม่ไม่ได้แต่สัญชาตญาณเต่าพวกนี้เขาอยู่กับสิ่งสกปรกก็คือขี้เลนหรือน้ำคำหรือว่าน้ำตามท้องทุ่งนาที่มัน
อ่า โยโยมเราไปลองดูนะครับสภาพของพื้นริมที่ริมถนนที่เต่าอยู่เนี่ยครับเป็นเป็นน้ำคลามเป็นอะไรเลย
ถูก เป็นขี้เลนทั้งนั้นแหละน้ำคำทั้งนั้นแหละที่เขาอยู่อ่ะต่างๆคือสัญชาตญาณเขาอยู่อย่างนั้น
อ่า ครับ
แต่เราเนี่ยไปบอกว่าเต่าเป็นจะต้องอยู่อย่างนี้ต้องสะอาดสุขะนางรำตามนามาอย่างเงี้ยจริงๆอย่างเงี้ยดูแลเขาดีอย่างเงี้ยไม่ใช่วิถีชีวิตเขาหรอก
อ่ะ
เขาวิถีชีวิตเขาเขาอยู่กับน้ำคำอยู่กับขี้เลน
อันเราอันนี้เราดูไม่ไม่ใช่ไม่ใช่วิถีชีวิตเขา
อยู่กับนั้นนะ ไม่ใช่ชีวิตชีวิตเขานะ
ครับ
ก็จนกว่าวัดจะไปสร้างในดงไม้แล้วให้เขาอยู่อย่างธรรมชาติก็คืออยู่กับพื้นดินแล้วไปขุดดินได้อะไรได้อยู่ตามโคนต้นไม้ได้อะไรได้
ครับ
นั่นแหละถึงจะวิถีชีวิตที่จริงของเขา
พระอาจารย์ตอนคนมาปล่อยนี่ไม่ได้บอก
ก็ เราก็คิดว่าเออเขามาปล่อยแล้วทำไงได้แล้วเขารอดชีวิตมาจากคนจะเอาไปฆ่าแล้วถ้าเราไม่อนุเคราะห์สงเคราะห์เขาเราก็ขาดเมตตาเราก็ต้องรับไว้อย่างนี้แหละ
ครับ อ่า
ต้องทำใจ
ครับ นี่นะครับเต่าบานตะไทยเลยนะครับ
ฝั่งนู้นก็จะมีเตา
ครับ
โดยเฉพาะเตาหับจะอยู่ฝั่งนี้
ครับ นี่นะครับ
สัญชาตญาณเขาพอเวลานั้นเขาก็จะเอาตัวเขารอด
ครับ นี่กลุ่มนี้ไอ้ตรงนี้เป็นเต่าหับ
เตาหับจะอยู่ที่นี่ซะส่วนมาก
ครับ
ได้เขาคุดทรายได้
อ๋อ
เอาไข่
เฮ้ยเต่าเต่าหับทำไมตัวใหญ่ครับอาจารย์
เอาเตาหับมีทั้งเตาหับตัวเล็กแล้วก็เตานี้แหละธรรมดานี่แหละเพื่อแยกตัวเมียออกมาที่นี่ให้เขาได้ฟักไข่ได้อะไรได้
ครับ ครับ
อืมเนี่ย
นี่ อาจารย์ตรงนี้ก็มีที่ถ่ายน้ำ
มี
ครับ
ก็จะมีน้ำแล้วก็ถ่ายออกลงคลอง
คลอง
เมื่อสมัยก่อนเนี้ยเราก็จะเนี่ยเนี่ยเนี่ยโยมมาถ่ายดิเนี่ยเขาคานเข้าหาเนี่ยเขานึกว่าเราจะมาเลี้ยงกล้วยเขา
ครับ
เนี่ยจะมาหาเนี่ย
สัญชาตญาณเขา
เออใช่เนี่ยมาเพื่อขอกล้วยกิน
ครับ
เพราะฉะนั้นใครได้ดูคลิปนี้นะถ้ามาวัดที่ยาเจริญพรนะเอ่อถ้าคิดถึงตอนคิดถึงน้องเต่าขอกล้วย
ติด ติดกล้วยมา
ขอกล้วยเออติดกล้วยน้องมาให้น้องเต่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาขอเนี่ยแต่ตัวนี้มันฉลาดนะถ้าป้อนกล้วยเข้าไปปุ๊บนี่ไม่มีกล้วยหลุดจากปากเขาเลยนะเพราะเขาจะเอาตีนไป
ครับ
ดันไว้ไม่ให้กล้วยหลุดจากปากเขา
ครับ
อ่าสัญชาตญาณเนี่ยเนี่ยมาขอกล้วยเนี่ยวิคานเข้ามาเนี่ยขอกล้วย
ครับ ครับ
อืม
พระอาจารย์เราไม่ได้เลี้ยงให้มันอดอยากไหม อดไหม
โอ้โห ไขมันปิ้นนอกกระดองอย่างนี้
อ้าวขายนี่เลี้ยงอ้วนไปอ้วนเกินไป
อ้วนเกินไป บอกว่าใครกิน
ใครพวกโลกสวยนะครับ
อ่า
มาดูอันนี้แล้วแล้ว
มาดูได้เลยแล้วบอกได้เลยนะว่าใครบอกว่าให้งดกินเนื้อสัตว์งดกินของทอดของต่างๆแล้วให้กินแต่ผักอย่างเดียวเราจะลดความอ้วนอย่าไปเชื่อมาดูเตาวัดสี่แยก มันกินผักบุ้งกับกินกล้วยแค่เนี้ยไขมันยังออกนอกกระดองเลย
อ้วน ครับ
เออเพราะฉะนั้นไม่เชื่อเด็ดขาดเลย
ครับ
เออไขมันจริง
นี่นะครับ
มาดูได้
ตรงโออ่าบ่อนี้มีกี่ตัวครับพระอาจารย์
บ้านนี้กับบ้านเนี้ยมันรวมแล้วสามร้อยกว่าที่ผมเหลือ
สามร้อยกว่าตัวนะครับ
อืม บางทีมันหายเรื่อย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสรุปแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่เราก็พยายามทำใจแล้วเราเลี้ยงดีที่สุดแล้วถ้ามันมีหายได้บ้างอะไรบ้างก็ต้องทำใจ มันดูแลไม่ทั่วถึงหรอก
มันมันมีคน
บางทีกับช่วยเอาไปเลี้ยงเราก็ต้องทำใจ
<laughs> นี่นะครับ
ถือว่าวิบากกรรมของไอ้เต้ามันก็แล้วกันเราช่วยมันแล้วแต่ว่ามันก็ยังไม่พ้นวิบากกรรมนี้
ครับ ครับ
ก็ต้องทำใจ
นี่พระพระอาจารย์นี่นี่มันอยู่อยู่อย่างนี้มันอยู่อึดอัดไหมคนเขามองว่าอึดอึดอัดแออัด
อ่าใช่เนี่ยกะหาว่าเลี้ยงเต่าแออัดจริงๆนะดมลองดูสิพื้นที่เยอะแยะสัญชาตญาณเนี่ยเขาจะมาซ้อนกันแบบเนี้ยเนี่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 ยคือตัวผู้กับตัวเมีย
อ่า อ่า
เนี่ยจะซ้อนกันขึ้นอย่างเงี้ย
ตัวตัวที่ขี่กันนี่คือตัวผู้ตัวเมีย
เออใช่
เอ้ยมันมาผสมพันธุ์กันตลอดทั้งปีเหรอ
ทั้งกะปีทั้งวันทั้งคืน
อ่า
อ่า มันก็จะขึ้นกันอย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนนะขึ้นกันอย่างเงี้ยตัวนี้ขึ้นตัวนู้นลงตัวนี้ลงตัวนู้นขึ้นตรงกลางอะไรเงี้ยเออ
ครับ ครับ อ่า
อืม
นี่นะครับ ใครใครถ้ามาเจอภาพนี้เอาภาพนี้ไปแชร์ ก็บอกว่าแออัด
อืม ใช่
แต่แต่สัญชาตญาณเขาอยู่เขาอยู่รวมกันอย่างนี้เอง
เออใช่ครับจะอยู่รวมกันอย่างเงี้ย
ครับ
บางทีซ้อนสามซ้อนสี่ซ้อนอะไรต่ออะไรเงี้ยแต่พื้นที่ว่างๆทำไมไม่อยู่มันก็ไม่อยู่แต่มันจะมาอยู่ของเขาอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
คือถ้ามัน เอ่อถ้าได้อยู่อย่างเงี้ยสัญชาตญาณเขาเขาจะมาอยู่ซ้อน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 กัน
ครับ
เออ
พระอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวพระอาจารย์จับให้ดูหน่อย ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับเดี๋ยวจะให้จะให้ดูนิดนึงนะครับ คือผมก็เพิ่งรู้นะครับ ดูที่ท้องเต่า ไม่ได้อยู่ที่อวัยวะเพศนะครับ อ่า พระอาจารย์จับขึ้นมาหน่อย เฮ้ย อาจารย์อาจารย์ไม่กัดคนนะ
ไม่กล้าหรอก
อ่า
เนี่ย ถ้าเป็นแอ่งอย่างเงี้ย ตัวผู้
ตัวผู้
ใช่ธรรมชาติเนี่ย
ครับ อ่า
ให้เขาเนี่ยทับตัวเมียได้
ครับ
ตัวเนี้ยมันจะลงไปปุ๊บแล้วเขาถึงจะผสมพันธุ์ได้
ครับ
ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยท้องเนี่ยจะเรียบ
ครับ
อ่า เนี่ย
นี่นะครับวิธีดูเต่าอ่ะอีกตัวหนึ่งอ่ะ อันนั้นก็ตัวผู้ลองดูนี่ตัวที่ขี่อยู่พระอาจารย์ตัวที่ขี่อยู่นี่ ตัวผู้หมด
ตัวผู้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยทับตัวเมีย
ครับ อ่ะตัวตัวนั้นตัวเมียไหมพระอาจารย์
เออ
นี่ เฮ้ยพระอาจารย์ตัวที่อ่ะนี่นะเอาตัวตัวตัวที่กลางดีกว่าพระอาจารย์นี่เต่าที่โดนรถทับมานี่ตัวนู้น ตัวนู้นพระอาจารย์จับตัวเล็กดูมานี่ตัวนู้น
ยังไม่ถึง
มือเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
ยังไม่ถึง
ครับ
นี่ก็น่าจะตัวผู้
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียดูง่ายๆเนี่ยดูใต้ท้องนี่แหละ
ครับ พระพระอาจารย์ตัวที่ที่ท่านใครใครเชื่อมต่อไว้เป็นเต่าที่ถูกรถทับเหรอ
อ๋อ ตอนนั้นเขาโดนรถทับแล้วก็เอาลวดเย็บไว้
ครับเย็บที่ไหน
แล้วเขา
เขาไปโรงพยาบาลสัตว์
เย็บ ไม่เย็บที่นี่แหละ
ครับ นี่นะครับ
บางตัวก็รอดบางตัวก็ตายนี่นี่นี่ตัวเนี้ยตัวเมีย
ครับพระอาจารย์ยกขึ้นนะอ๋อ
เออ เนี่ยพื้นที่เขาจะว่างเนี่ยเห็นไหมเรียบเนี่ยนี่คือตัวเมีย
นี่นะครับ ครับ
เออ เป็นชาติยานค่ะ
ครับผม พระอาจารย์ให้อาหารมันวันละกี่ครั้ง
ถ้าเป็นผักเนี่ยให้วันละสองครั้ง
ครับ
ถ้ากล้วยก็แล้วแต่จังหวะว่ากล้วยดีเยอะไหมแต่โดยรวมแล้วเขาจะชอบกินกล้วย
ครับ
ถ้ามีคนมาสามารถเลี้ยงเขาได้ทั้งวันแหละ
ครับ
อืม
นี่พระอาจารย์ปล่อยเต่าแล้วจะอายุยืนจริงไหม
เออ
มันคติความเชื่อในบางคนเนี่ย
เต้า เป็นแค่ความเชื่อนะสัตว์ที่มีอายุยืนอย่างใช้อย่างเช่น
ครับ
ช้างหรือว่าสัตว์ที่มีอายุยืนแต่เต่าเนี่ยมันมีอายุยืนกว่านั้นนะ
ครับ
ถ้าการปล่อยเต่าเนี่ย อายุยืนนะ มีอานิสงส์ไหมมี
ครับ
แต่ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ครับ
เออ
นี่นะครับ
แต่ณชั่วโมงเนี้ยถ้าเต่าที่เราเห็นเนี่ยโอ้
พระอาจารย์ใครที่ปล่อยเต่าลงคลอง อย่าไปปล่อยนะตายแน่
เออต้องเป็นคลองที่ไม่ใช่แม่น้ำ
ใคร ห้ามปล่อยเต่าลงแม่น้ำนะครับ
แม่น้ำตาย
ตาย
เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในอาศัยอยู่ในแม่น้ำแต่ถ้าเป็นคลองที่ว่ามีน้ำไหลบ้างเลยหรือว่าน้ำขังอยู่เป็นแอ่ง
ไม่ใช่ตับเต่า
หนองใหญ่ๆอะไรน้ำไม่ไหลเลยเนี่ยนั่นแหละเขาอยู่ได้
ครับ
เพราะว่าเขาจะอยู่น้ำนิ่งเขาไม่ได้อยู่น้ำไหล
ถ้าใครคิดปล่อยเต่าลงแม่น้ำนะครับที่ไป
เออ ตายเขาตายเพราะว่าเขาไม่ได้
ลงแม่น้ำเจ้าพระยาตายหมด
ตายหมดเพราะว่าเขาไม่ได้โดนไม่ได้อาศัยอยู่ในแม่น้ำที่มีลมน้ำพัดแรง
เต่า เต่าเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับไม่
ครึ่งบกครึ่งน้ำเพราะฉะนั้นเขาอยู่น้ำนิ่ง
ครับ
หรือน้ำตื้นๆ
ครับ
อ่าเท่านั้น
เฮ้ยพระอาจารย์บางบางตัวนี่กระดองเขาถูกทับหรือกระดองถึงเป็นอย่างนั้น
อ่าเราโดนรถรถรถทับ
แต่ไม่ตาย
ไม่ตาย ไอ้ตัวนั้นก็เรียกรถเตี้ย
อ่า
อ่า
<laughs> ครับ นี่นะครับ
นั่นนะเขาก็จะมานะแต่นึกว่าเดี๋ยวเราจะมาเลี้ยงกล้วยเขา
ครับ
เออ มาละเออมาละมาหาละรถอะไร
ว่าแต่ละวันมีคนมาป้อนกล้วยหรือป้อนป้อนอะไรมันเยอะไหมพระอาจารย์
เมื่อก่อนก็เยอะหรอกหลังจากมีข่าวน้องเอ่อข่าวพระเราดังมากๆอะไรมากๆก็จะเหลือน้อยลง
ครับ เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กับพระอาจารย์นิดนึงนะครับว่าวัดได้รับจากผลกระทบจาก ข่าวสีกาข่าวพระมั่วสีกายังไงเดี๋ยวอีกครั้งอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้กลับนมัสการก่อนครับพระอาจารย์
จะเป็นพรเลย